ศักดิ์ศรีมวยไทยแทนใจคนทั้งประเทศ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ จากกรณีที่ธิอาโก้ เตเซล่า นักมวยชาวบราซิล ที่ฝึกฝนศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาตั้งแต่ยังเด็ก และใช้ทำมาหากินบนสังเวียนมานานกว่า สิบเจ็ด ปี แต่สุดท้ายกลับไปยกย่องเทิดทูนกุนขแมร์ ศิลปะการต่อสู้ของประเทศกัมพูชา จนสุดท้ายถูกองค์กรมวยไทยโลก ดับเบิลยู เอ็ม โอ สั่งริบแชมป์ รวมทั้งแบนจากการแข่งขันในระดับนานาชาติทั้งหมด ทำให้นักชกชาวแซมบ้าวัย สามสิบห้า ปี ตัดสินใจไม่กลับมายังประเทศไทย รวมทั้งเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศกัมพูชาแทน หลังได้สัญชาติเรียบร้อย ซึ่งล่าสุด ปตท.ส.พัฒนาแก๊ส ยอดมวยคาดเชือกแห่งศึกไทยไฟท์ได้ออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ถึงนักชกชาวบราซิลหัวใจเขมร ที่เคยร่วมชกในรายการเดียวกัน หลังได้สัญชาติเขมรว่า ให้เขาอยู่อย่างสบายใจเลยครับ อย่ามาให้เห็นอีกล่ะ งานนี้เรียกว่าโดนใจชาวไทยอย่างมาก สำหรับปตท.ส.พัฒนาแก๊ส หรือชื่อจริงวันเฉลิมแฝงด่านกลาง ถือเป็นนักมวยที่ยกย่องและเทิดทูนศิลปะแม่ไม้มวยไทยเป็นอย่างมาก เนื่องจากมองว่า มวยไทยทำให้เจ้าตัวมีชีวิตที่ดีขึ้น และไม่เคยลืมบุญคุณของศิลปะประจำชาติ พร้อมทั้งเคยประกาศก้องว่า มวยไทยคือของคนไทย ไม่ให้ชาติใดมาเอาไปเด็ดขาด ผมรักมวยไทยสุดชีวิต นอกจากนี้ยังพร้อมรับคำท้าจากนักชกเขมรทุกราย ด้านธิอาโก้เตเซล่านักมวยชาวบราซิล เคยเดินทางมาฝึกซ้อมที่เกาะสมุย รวมทั้งขึ้นชกในเวทีมวยไทยหลายรายการ ทั้งระดับภูมิภาคและระดับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยไฟท์และมวยไทยไฟเตอร์เอ็กซ์ ก่อนที่สุดท้ายเจ้าตัวจะเปลี่ยนใจไปเชื่อในกุนขแมร์ ศิลปะการป้องกันตัวของกัมพูชา จนกลายเป็นประเด็นดราม่า สำหรับธิอาโก้ ยังมีรอยสักที่แผ่นหลังคำว่ามวยไทยตัวเท่าช้าง ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ